ดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอยชะเอยนอนเป ชะโอละเหนอนเปหลับไป ชะโอละเหนอนเปหลับไป ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอยชะเอยนอนเป ชะโอละเหนอนเปหลับไป ชะโอละเหนอนเปหลับไป ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ โอ้ยเจ็บตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ